สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูเจ้าตัว Yaris นะฮะ Cross รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้เทคโนโลยีไฮบริดตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ ซึ่งคันนี้นะที่พักพามาดูเนี่ยนะครับ ก็เป็นรุ่นพรีเมียมหรือว่ารุ่นกลางนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นสีนะครับ Mist Dream หรือว่าสีบรอนซ์นะครับ หลังคาดำ ราคาเนี่ยตั้งต้นนะครับอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัวตัวกลางนี้นะครับ ตัวพรีเมียมนะ จะมีทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ Yaris Cross นะครับ จะมี Smart Premium แล้วก็ Premium Luxury นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่น Premium นะฮะ ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสี Mist Dream หรือสีบรอนซ์หลังคาดำนะครับ ราคาจะเพิ่มไปอีก แปดพัน บาทนะครับ เป็น แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผม ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ย ออปชันนะครับ เรื่องความปลอดภัยเนี่ย มาเต็มเลยนะฮะ คือถ้าใครมองเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ไม่อยากได้ในส่วนของตัวหลังคาแก้วนะครับ ก็มองรอบคันนะฮะ ต้องบอกเลยว่าตัวพรีเมียมเนี่ยเป็นรุ่นที่นี่คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะครับ ได้ทั้งไฮบริดนะครับ ได้ทั้งระบบ Toyota Safety Sense นะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ กล้องมองหลังนะครับ ล้อแม็กขอบสิบเจ็ด ด้วยอ่ะเราพาไปดูครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะอ่ะมาเริ่มต้นเลยดีกว่านะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ พร้อม Daytime Running Light นะครับผม แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ด้วยนะ เห็นไหมครับ ซึ่งไฟตัดหมอกนะก็เป็น แอล อี ดี ด้วยนะฮะ กระจังหน้านะครับ ดีไซน์ใหม่เลยนะครับ สไตล์ Corolla Cross เลยนะครับ ตัวแผงรังผึ้งนะครับ เป็นแบบ piano black นำเงานะครับ ซีซีแบบนี้นะฮะ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ โลโก้โตโยต้าสีดำนะครับ เท่มากเลยนะฮะ ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น สีดำด้านนะครับ เป็นกับว่าอารมณ์แบบกันหินกระเด็นใส่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์นะฮะ ซึ่งบรอนซ์ตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็นแบบบรอนซ์ด้านๆนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยจะเป็นบรอนซ์แบบเงาๆนะครับผม ตัวนี้นะฮะ ซึ่งดีไซน์เนี่ยออกมาได้อย่างดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับ พามาดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ แล้วก็เป็นไฮบริดด้วยนะฮะ ซึ่งในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ด้านด้านซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่เป็นอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตัวแปลงไฟนั่นเองนะครับ แล้วส่ง กำลังนะครับไปที่ล้อเรานะครับผม แล้วก็แปลงไฟนะครับชาร์จกลับไปที่แบตเตอรี่ด้วย ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ใต้เบาะ คนนั่งด้านหลังนะครับผม โอ้ การวางตำแหน่งของเครื่องยนต์นะครับ ช่องว่างต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าดีมากเลยนะฮะ ทำให้มีช่องว่างในการที่ให้อากาศถ่ายเทนะครับ เพื่อระบายความร้อนได้อย่างดี เพื่ออายุการใช้งาน ยืดอายุการใช้งานนะครับ ของเจ้าตัวเครื่องยนต์นี้นะครับ แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยให้นานยิ่งขึ้นเลยนะครับ ซึ่งการรับประกันของเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบ ปีนะครับสำหรับตัวแบตเตอรี่ไฮบริด มอเตอร์เนี่ยห้าปีนะครับ และการ warranty ตัวรถเนี่ยอยู่ที่ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ แต่ต้องไปลงทะเบียนใน ที ซี เอฟ อาร์ หรือใน T-Connect ก่อนนะครับผม อ่า แล้วก็มีเงื่อนไขเรื่องของการนำรถเข้าเช็คระยะด้วยนะครับ ไม่ยากครับตรงนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์เนี่ยนะฮะ วางตำแหน่งมาได้ดีมากๆเลย แล้วก็นี่ครับมีตัวแผงนะครับ สะท้อนความร้อนด้วย ไม่ให้สีที่ฝากระโปรงเนี่ยซีดเร็วด้วยนะครับ ใส่ใจในรายละเอียดมากๆเลยนะครับ สำหรับเจ้าตัว ห้องเครื่องนะครับของ Yaris Cross นะครับผมครับ โอ้สวยมากๆเลยครับ ตัวกระจกมอง ด้านหน้านะครับ ก็จะมีเรื่องของ ตัวเซ็นเซอร์นะครับ Toyota Safety Sense นะครับ แล้วก็กล้องบันทึกหน้ารถนะครับ ซึ่งมากับตัวรถเลยนะครับผมตัวนี้ดีมากเลย ล้อแม็กนะครับ ด้านข้างเนี่ยนะฮะก็เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ เป็นล้ออลลอยนะครับ ยางที่ให้มาเป็นยางขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ สองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นของโยโกฮาม่านะครับผม อ่า เป็น Blue Earth ด้วยนะฮะ เอ็กซ์ ที นะครับ มาพร้อมกับคิ้วด้านข้างนะครับ เป็นคิ้วดำด้านนะครับตัวนี้ นะครับผม แล้วก็ด้านล่างด้านในเนี่ยก็จะมีเรื่องของการกุนะครับ หินกระเด็นด้วยนะครับค่อนข้างที่จะเรียบร้อยทีเดียวเลยนะครับผม โลโก้นะครับ เอช อี วี นะครับผมบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นไฮบริดนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยนอกจากได้ไฮบริดแล้วนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะฮะ อัตราการสิ้นเปลืองของเขาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ที่เขาเคลมไว้นะครับ มาดูด้านข้างกันหน่อยนะฮะ ตัวนี้เป็น Eco Sticker นะครับ เนี่ยครับก็จะบอกไว้ว่าเป็นรุ่น Toyota Corolla Cross เอช อี วี Premium นะครับ อ่า เดี๋ยวไปก็ถ่ายให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ ครับ อ่าไปดูกันต่อนะครับ ประตูนะครับซ้ายขวาเนี่ยนะครับจะเป็นประตู Smart Key นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมี ใช้คู่กับ Keyless นะครับ เปิดได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะฮะ ตัวกระจกมองข้างตัวนี้ครับ ความปลอดภัยเขาที่บอกนอกจากตัว Safety Sense แล้วเนี่ย ก็จะมีเรื่องของ บี เอส เอ็ม ด้วยนะครับ เตือนมุมอับ แล้วก็ระบบ อาร์ ซี ที เอ ด้วยนะครับ มาครบเลยนะฮะ นี่ก็เป็น Black Top นะครับ คิ้วโครเมียมด้านข้างนะครับ เป็นเส้นแบบนี้นะฮะ น้ำมันนะครับ ใช้เป็นเบนซินนะครับ รองรับ โซฮอล์ อี ยี่สิบ นะครับ แล้วก็แก๊สโซฮอล์เก้าห้าเก้าหนึ่ง นะฮะ ไฟท้ายเป็นแบบ Light Guiding นะครับ โอ้ สวยมากเลยดีไซน์ใหม่นะ พร้อมกับโลโก้ Yaris Cross นะครับ ตัวนี้จะมีการตกแต่งเป็นแบบคิ้วสีดำนะครับ เป็นแบบดำเงา นะครับผม ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องมองหลัง แล้วก็เซ็นเซอร์อีกสองจุดด้วยนะครับ ตัวชุดแต่งด้านล่างตรงนี้นะครับ หรือว่าตัวกันชนเนี่ยจะเป็นแบบดำด้านนะครับ พร้อมกับตัวนี้ครับ เป็นสีบรอนซ์แบบด้านๆนะครับผม ก็ดีไซน์ออกมาค่อนข้างลงตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ตัวพรีเมียมเนี่ยประตูท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ เปิดมือนะครับ ไม่ใช่เปิดไฟฟ้านะครับผม อ่าซึ่งถ้าเป็นเปิดไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็ระบบเต็นเนี่ยจะมาในตัว Luxury นะครับ นี่แล้วก็มีตัวนี้ครับเบรกไฟเบรกตัวที่สามแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนและด้านบนเนี่ยมีครีบฉลามแล้วก็ราวหลังคาด้วยนะครับผม สวยมากเลยนะฮะดีไซน์เขา แล้วก็มีโลโก้นะครับ Hev นะครับตัวนี้นะครับ ถัดไปด้านข้างอีกนะครับ ก็ดีไซน์เขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ สูงกว่าเดิมเนี่ยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถเก๋งเนี่ยมาสัก ยี่สิบ เซนนะครับ ขับนะครับช่วงหน้าฝนช่วงนี้นะฮะก็จะสะดวกสบายมากเลยนะครับ สีเขาก็ค่อนข้างที่จะลงตัวกับตัวรถด้วยนะครับผม ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์ด้านนะครับ แล้วก็มีแถบนะครับ สีตัวรถนะฮะคือสีบรอนซ์ตัวนี้นะครับ เอาไว้กันเวลาเราขับรถทางไกลแล้วหินกระเด็นใส่อะไรพวกนี้ครับ ช่วยกันรอยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ราวหลังคาด้านบนนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามากับตัวรถเลยนะสำหรับรุ่นพรีเมียมนี้นะครับ ซึ่งรองรับน้ำหนักได้ประมาณสัก ห้าสิบถึงห้าสิบห้า กิโลนะครับ นี่ก็สามารถที่จะติด นะครับ ตัวยึดต่างๆได้นะฮะสำหรับใครแส <laughs> ใครสายแนวแคมปิ้งนะครับต้องบอกเลยว่าเหมาะมากๆเลยนะฮะ นี่ลงตัวมากนะครับสำหรับเจ้าตัวราวหลังคานี้นะครับ ระบบ บี เอส เอ็ม นะครับ หรือ อาร์ ซี ที เอ นะครับ ที่มากับตัวรถเลยนะฮะ มีทั้งไฟ ออกแบบมาค่อนข้างที่จะดูดูทันสมัยมากเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวปักพาไปดูด้านในกันนะครับ ว่าด้านในเป็นยังไงบ้างนะ มาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในของเจ้าตัว Yaris Cross Premium เนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าภายในเขาเนี่ยค่อนข้างจะดูหรูนะครับ ดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับ ด้านข้างก่อนดีกว่านะฮะ ตัวนี้นะครับ ด้านข้างตัวแผงด้านข้างเนี่ยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นวัสดุนิ่มนะครับ เป็นหนังนิ่มเดินด้ายสีเทานะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวหนังนิ่มนะครับ เป็นแบบ soft นะครับผม ส่วนตัวนี้เป็น ยู เทน นะครับ เป็นแบบแข็งนะครับผม แล้วก็ตัวที่จับเนี่ยนะ ตัวนี้เป็นเป็นแบ็คดำเงานะครับ นี่จับแบบนี้นะครับ แล้วตัวสัมผัสตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบด้านๆนะครับ จับแล้วไม่ลื่นนะครับ ส่วนตัวที่เปิดเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะครับ แผงตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นแบ็คดำเงาเหมือนกันนะครับ กระจกปรับพับขึ้นลงออโต้นะครับ ออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ส่วน บานอื่นเนี่ยเป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ กระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็จะมีระบบนะครับพับอัตโนมัติให้เมื่อล็อกรถนะครับ ปรับทิศทางของกระจกได้นะครับ ตรงนี้นะครับผมตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับ ปุ่มไม่ให้ กระจกบานอื่นเนี่ยเอาลงนะครับผมเฉพาะบานบานคนขับที่สามารถนำลงได้นะครับ ช่องวางขวดน้ำด้านข้างตัวนี้นะครับ ก็วางได้ประมาณสองขวดนะครับ ประตูเนี่ยมีความกว้างนะครับ กว้างใช้ได้เลยนะฮะคือไม่ดูไม่อึดอัดเลยนะครับ ก่อนจะขึ้นรถเนี่ยนะครับ ตัว scuff plate นะครับ ก็จะเป็นสีบรอนซ์แบบนี้นะครับสำหรับรุ่นพรีเมียมนะครับ ก่อนจะเข้าไปดูในดูเบาะอีกนิดนึงดีกว่านะฮะ เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับ ดีไซน์ออกมาค่อนข้างจะโอบรัดหลังดีนะครับ เป็นเบาะวิวนั่นเองนะครับ เป็นวัสดุหนังนะครับ เดินด้ายสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้มีรูระบายอากาศด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้า ฝั่งคนขับนะครับ รุ่นพรีเมียมนี่โอ้ดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็มีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด หก ตำแหน่งเลยนะครับ ทุกรุ่นนะครับ ด้านหน้าตัวนี้นะครับ ระบบปุ่มต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็จะมีเรื่องของ P-Cat Safety นะครับ ปิดระบบ วี เอส ซี ที อาร์ ซี นะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ อี วี Mode แล้วก็ Auto High Beam นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับความสูงต่ำของตัวไฟหน้ารถนะฮะ อันนี้ช่องเก็บของนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ทั้งตัวพวงมาลัยนะฮะ มัลติฟังชันนะครับ จอนะครับผม แล้วก็ตัวแท่นเกียร์ แล้วก็ตัว parking เบรกไฟฟ้านะครับ มาดูด้านในกันนะครับ ด้านในต้องบอกเลยว่าดีไซน์มาได้พอมานั่งแล้วเนี่ย ไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะฮะ กว้างดีนะครับ ปักสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่านะ แล้วก็โอ้โห ด้านบนเนี่ยนะครับ จะบอกว่าหลังคาสูง สูงใช้ได้เลยนะครับ นี่ปรับในการขับแบบปกตินะครับ ซึ่งพวงมาลัยเนี่ยสามารถที่จะปรับขึ้นลงเข้าออกได้สี่ทิศทางนะครับ โดยจะมีตัวก้านอยู่ทางทางทางล่างตรงนี้นะครับ พอเรางัดลงมาปุ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะโยกขึ้นลงได้แล้วนะครับ นี่แล้วก็ดันกลับเข้าไปปุ๊บเพื่อล็อกมันนะครับ มาในส่วนตัวพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหนังนะครับ เป็นซอฟต์นะครับ แล้วก็เดินด้ายสีดำนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวตกแต่งตัวนี้นะครับ จะเป็น piano black ดำเงา เป็นซี่แบบนี้ อ๋อ ดูเท่มากเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น piano black ดำเงาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นสีบรอนซ์เงานะครับ ซึ่งสัมผัสแล้วเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างที่จะกระชับมือดีนะครับ สุภาพสตรีเนี่ยบอกว่าจับได้ถนัดไม่แพ้ผู้ชายเลยนะครับ อย่างปลั๊กจับเนี่ยยังดูหลวมๆเลยนะ เพราะว่ามือปลั๊กค่อนข้างใหญ่นะครับ จอเอ่อ เอ็ม ไอ ดี นะครับ ต้องบอกเลยว่าแหมกว้างมากๆเลยนะฮะ แล้วก็มีสัญลักษณ์การเตือนต่างๆนะครับ ทั้งตัวจอเดี๋ยวปลั๊กรีวิวจอให้ต่างหากด้วยนะครับ มัลติฟังชันตัวนี้เนี่ยควบคุมนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ควบคุมจอ เอ็ม ไอ ดี ตัวนี้ แล้วก็ควบคุมเครื่องเสียงพวกเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็ตัวทิปต่างๆ ก็ไม่ต้องไปกดที่หน้าปัดแล้วนะครับ กดที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยนะฮะ ควบคุมในส่วนของตัวระบบ Toyota Civic Sense แล้วก็ควบคุมวิทยุบางส่วนนะครับ อย่างตัวนี้นะโหมดก็เปลี่ยนไว้เปลี่ยนเพลงนะเปลี่ยนโหมดเนาะ ส่วนตัวนี้ไว้รับสายนะครับ ระบบบลูทูธรับสายวางสายได้ ตัวนี้ก็เป็นเปลี่ยนเพลงนะครับ เพราะตัวนี้ครับมีระบบ Drive Mode ด้วย ตัวนี้มีโหมดขับขี่ สาม ฟังก์ชันนะครับ มี Eco นะครับ โหมดธรรมดาหรือ Normal Mode นะครับ แล้วก็มี Power Mode นะครับผม ซึ่งกดได้จากตรงนี้เลยนะครับ การทำงานจะคล้ายๆกับพวก Veloz หรือว่าพวก Ativ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นปุ่มในส่วนของตัว Dynamic Radar Cruise Control หรือระบบล็อกความเร็วนั่นเองนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นระบบเปิดหรือปิดระบบ แอล ดี เอ นะครับ ซึ่งจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ all speed แล้วนะครับ ก็คือจะถึงจุดหยุดนิ่งแล้วด้วยนะ โอ้ดีมากๆเลยนะครับ ตัวหน้าปัดเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่ามีการตกแต่งตัวนี้เป็นแบบ Piano Black ด้วยนะโอ้ใส่ใจมากๆเลยครับตรงนี้นะครับ ให้ดูเหมือนกรอบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ความหรูหราเนี่ยผมว่าเป็นออกแนวสไตล์ ยุโรปมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าทันสมัยมากยิ่งขึ้น ตัวนี้ก็มีในส่วนของตัวเป็นแบ็คดำเงาด้วยที่เป็นซี่ๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีแถบสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ ช่องแอร์ค่อนข้างใหญ่นะครับ เรื่องแอร์โตโยต้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ แอร์เย็นมากๆอยู่แล้วนะฮะ ในส่วนตัวหน้าจอกลางนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์นะครับผมจอเนี่ยเป็นจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ แล้วก็ระบบ T-Connect Telematics ไว้ติดตามรถได้ด้วยนะครับโอ้เยี่ยมมากๆเลย แล้วตัวนี้เนี่ยเพิ่มฟังก์ชันเรื่องของการ ต่อ T เอ่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เนี่ยแบบไร้สายด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำรีวิวเรื่องของจอให้ดูนะครับสำหรับเจ้าตัวพรีเมียมนี้นะฮะ แอร์ตรงกลางนะครับ ตัวนี้เป็นการแสดงเหมือนแบบจอแบบ ดิจิตอลนะครับ ตอนนี้เขาแทบจะไม่จะคล้ายๆกับเอ่อ Veloz หรือว่า Ativ นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับมีพอร์ต ด้าน ล่างนี้นะฮะที่เป็น ยู เอส บี แล้วก็ ยู เอส บี ซี ด้วยนะครับ push start อยู่ตรงนี้นะครับโอ้เจ๋งมากๆเลยนะครับ ตัวกรองแอร์เนี่ยนะครับ นอกจากเราเปิดตัว เอ ซี แล้วเนี่ย ตัวนี้จะมีเรื่องของตัวกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ด้วยนะครับ ดีมากเลย แผงด้านข้างด้านหน้าตรงนี้นะฮะเป็นแบบเป็นแบ็คดำเงานะครับ แล้วก็จะมีแต่งตัวนี้ครับเป็นเป็นแบ็คดำเงาเช่นกันนะครับ ตัวแดชบอร์ดด้านบนเนี่ยนะครับ จะเป็นแดชบอร์ดแบบ แข็งนะครับ เป็นยูรีเทน แต่ตรงนี้จะเป็น soft นะครับ ตรงนี้จะเป็นสีเป็นหนังนะครับ เดินด้ายสีเทานะครับ พร้อมกับแถบสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นยูรีเทนเหมือนกันนะครับผม ช่องแอร์ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับ มีแผงกั้นตรงนี้นะครับเป็นดีไซน์ใหม่ของตัว Yaris Cross นะครับ ด้านล่างตัวนี้เนี่ยแผงกั้นตรงนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับเออสีเงินครับผม เงิน เป็นแบบขัดเงานะครับ แล้วก็เป็นเป็นแบ็คดำเงาด้วยนะครับ แท่นเกียร์ตัวนี้นะฮะเป็นแท่นเกียร์ ปักดูแล้วดีไซน์เนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีมากเลยในราคา โอ้โหราคาแค่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับตัวพรีเมียมเนี่ยดีไซน์ของเกียร์เนี่ยนะครับก็เป็นตัวนี้ก็เป็นเป็นแบ็คดำเงาเหมือนกัน แล้วก็เป็นหนังแล้วก็มีตัวหนังหุ้มปิดนะครับฐานเกียร์ด้วยนะครับ เกียร์เป็นตัวเป็นเกียร์แบบ ซี วี ที นะครับขับสนุกนะครับขับได้เรื่อยๆเลยนะฮะเหยียบเหมือนมอเตอร์ไซค์เกียร์ออโต้เลยนะครับผม แค่บีบตรงคอเกียร์ตัวนี้นะครับ แล้วเหยียบเบรกก็สามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์ได้แล้วนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวเตือนเนี่ยครับผม เตือนนะครับ belt นะครับคาด belt ด้วยนะครับ ทุกตำแหน่งเลยนะฮะแล้วตรงนี้พิเศษมากเลยนะครับ มีระบบ Parking Brake แบบไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ Auto Brake Hold นะครับ ซึ่ง Auto Brake Hold เนี่ยอย่างที่ทราบกันดีคือเวลาเราไปจอดจอดติดไฟแดงนะถ้าเรากดโฮไว้เนี่ย เราสามารถที่จะถอนเท้าออกจาก คันเอ่อออกจากแบเบรกได้นะครับ Auto Brake Hold เนี่ยจะเบรกรถให้ประมาณ สาม นาทีนะครับ ก่อนที่จะ ตัดไปเกียร์ P นะฮะพอเวลาจะจะปลดล็อกมันง่ายๆฮะแค่แตะคันเร่งเบาๆรถก็จะเคลื่อนไปแล้ว เมื่อเราอยู่เกียร์ D นะครับ ส่วน Parking Brake ไฟฟ้าเนี่ยก็ง่ายต่อการใช้งานมากเลยนะครับ งัดขึ้นกดลงได้นะครับ โดยที่ถ้าเราเข้าเกียร์ N แล้วเนี่ยนะครับเขาแค่กดลงไว้ครับรถเอ่ ตัวเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยก็จะปลดล็อกโดยสังเกตจากไฟนะฮะไฟตัวนี้จะดับลงแบบนี้นะรถก็สามารถที่จะเข็นได้ นะครับผม ส่วนในส่วนของตัวนี่ครับโอ้วางแก้วนะฮะ แบบนี้นะครับคือสามารถที่จะพับเข้าพับออกได้แบบนี้นะครับนี่กดตัวนี้พับออกนะครับ แล้วก็ดันขึ้นตัวนี้พับเข้านะฮะเพื่อที่จะเพิ่มเนื้อที่ในการวางของตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่แก้วที่มีขนาดใหญ่ได้อย่างเช่นแก้วเยติอะไรพวกนี้นะครับได้สองใบเลย นะครับอันนี้ก็ใส่แก้วเล็กนะครับได้สอง ได้สองใบเช่นกันนะครับผม ตัวนี้ตัวตกแต่งเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าตกแต่งมาดีไซน์ค่อนข้างที่จะดูเรียบหรูนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ยูรีเทนแบบแข็งนะครับ ถัดมานะครับตัวที่พักแขนด้านข้างนะครับตัวนี้จะเป็นซอฟต์นะครับเป็นหนังนิ่มเดินด้ายสีดำนะครับเอาสีเทาครับผมขอโทษครับ แล้วก็ตัวนี้ครับพอเปิดด้านมาด้านในนะครับก็จะมีที่วางของนะครับ ไม่ได้กว้างมากนะครับแล้วก็จะมีตัวจุกนะครับเอาไว้ชาร์จแบตนะครับเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยนะฮะโอ้แสดงว่าด้านหน้าเนี่ยนะครับมีที่ชาร์จแบตเนี่ยประมาณสักสามตำแหน่งเลยนะครับด้านหน้าตรงนี้สองตำแหน่งนะครับแล้วก็ตรงนี้หนึ่งตำแหน่งนะครับผม โอ้ดีมากเลยนะครับตัวนี้ พอได้เข้ามานั่งแล้วเนี่ยป๊อกบอกเลยว่าความรู้สึกแรกเลยที่รู้สึกเนี่ยก็คือ ไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะครับเพราะว่าหลังคาในส่วนของตัวหลังคารถเนี่ยด้านบนเนี่ยนะครับก็มีความสูงนะครับซึ่งเป็นหลังคาเนี่ยสีดำด้วยนะฮะ โอ้ดีมากๆเลยนะครับสีดำแบบนี้เพราะว่าจะดูแลรักษาง่ายนะครับ กระจกมองหลังนะเป็นแบบปรับธรรมดานะครับแล้วก็มัด นะครับ ปรับแบบนี้ได้นี่นะฮะเอาไว้เวลารถ รถเนี่ยเอ่อรถสูงขับตามมาแล้วแทงตามเราก็สามารถที่จะปิดแบบนี้ได้ฮะให้เปลี่ยนทิศทาง ของตัวแสงนะครับ แล้วก็จะมีกล้องบันทึกให้ด้วยนะครับตัวนี้ ในส่วนของตัวไฟส่องเนี่ยนะครับก็จะเป็นไฟ สีส้มนะครับตัวนี้พักถอดแบตไว้อยู่นะครับ ตัว ส่งด้านหน้านะครับก็จะมีกระจกนะครับพร้อมกับ ไฟส่องให้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็ฝั่งคนขับ ก็มีเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับพร้อมไฟส่องหน้าด้วย นะฮะ นี่ครับก็ บอกเลยว่า ออปชันที่ให้มาในราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็คุ้มมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวปักจะทำในส่วนของตัวรีวิวนะฮะหน้าปัดกับหน้าจอนะครับแยกต่างหากให้ทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ ซึ่งพอนั่งตรงนี้แล้วเนี่ยบอกเลยว่า กว้างมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวปักจะลองปิดตรงนี้ให้ดูดีกว่านะครับนี่ปิดด้านข้างเนี่ย ตัวจับนี้ก็ไม่ลื่นเลยนะครับ โอ้เสียงดีครับ เสียงดีมาก อืมเสียงแน่นดี นะครับ ตัวนี้ครับก็จะมีไฟเตือนนะครับว่ามีอะไรที่ไม่สนิทหรือว่ามีอะไรที่มีปัญหาบ้างนะครับตัวนี้ นี่ครับนั่งเหลือๆเลยด้านข้างตัวนี้นะครับด้านข้างตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูด้านในกันนะครับเดี๋ยวบักจะให้ดูแผงประตูด้านข้างก่อนนะครับ ซึ่งมีความ เขาเรียกว่าดูดีอ่ะ มีเส้นสายนะฮะในส่วนของตัวนี่ครับ คิ้วนะครับเป็นแบ็คตำเงานะทั้งตัวเส้นตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่รองที่รองข้อศอกนะครับ แล้วก็ตัวตัวเนี้ยตัวด้านจับตัวนี้นะครับ ก็เป็นแบบ soft ด้วยคือเป็นเป็นหนังเดินเดินด้ายสีเทานะครับ ส่วนนี้ก็เป็น soft เช่นกันนะฮะที่เป็นแบบแข็งหรือว่ายูเทเนี่ยจะเป็นตัวด้านบนตัวนี้นะครับผม นี่ ก่อนที่จะไปนั่งอีกรอบหนึ่งนะฮะ มีแอร์ด้านหลังแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่าแอร์จะไม่ถึง ทั่วคันนะครับ ถึงแน่นอนนะครับ และที่สำคัญครับเบาะนั่งหลังแถวสองตัวนี้นะครับ สามารถที่จะปรับระดับ เอนได้สองระดับนะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยนั่งรถระยะ ไกลๆเนี่ยนะฮะ คนนั่งหลังเนี่ยไม่เมื่อยหลังแน่นอนนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวนี้ครับ ที่พักแขนแบบนี้ นะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วด้วยนะครับ โอ้ดีมากเลยนะฮะเนี่ยพับได้ โดยจะมีตัวนี้ครับ ตัวดึงตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถที่จะ ปรับตัวเอนตัวที่พักหัวนี้นะครับ ได้ด้วยนะฮะ นี่ตัวนี้นะครับ โดยที่พับกดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงกดตัวนี้ลงมาพอดีว่ามืออีกมือหนึ่งปักถือกล้องอยู่นะครับ ตัวสลักตัวนี้นะครับ นอกจากจะเป็นตัวเอาไว้เอนเบาะไประดับหนึ่งแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะ ดึงตัวนี้มาแล้วก็ให้เบาะเนี่ยพับเรียบไปได้แบบนี้ด้วยนะครับผม อ่าดีมากเลยนะครับตัวนี้ นะครับ เพื่อเพิ่มเนื้อที่ในการวางของนะครับ โอ้ ดีมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวจะลองเข้าไปนั่งดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมเข้ามานั่งแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกตรงเลยว่า พอเข้ามานั่งแล้วเนี่ย ตอนแรกป้าก็แอบกลัวว่ามันจะ มันจะแคบนะ <laughs> พูดตรงนะครับ จากที่ปักนั่งเมื่อกี้ จากตำแหน่งที่ปักนั่งปกติเวลาขับนะครับ พอมานั่งแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าตรงนี้นะมิติตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะเหลือมากเลยนะเนี่ยฝ่ามือนึงเลยเห็นไหมฮะ อืม มักสูงร้อยเจ็ดสิบสามนี่ยังเหลือประมาณสักเหลือสักฝ่ามืออีกนิดนึงนะครับ แล้วก็การนั่งเนี่ยบอกเลยว่าไม่เลยนะครับ เพราะว่า หลังคาเขาเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ค่อนข้างสูงมากเลย แล้วก็มีที่จับตัวนี้ให้ด้วยนะครับ ทั้งสี่ฝั่งเลยนะครับผม แอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะมี ที่ปิดเปิดให้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็สามารถปิดได้นะ แล้วก็ปรับทิศทางแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับตัวที่ชาร์จนะครับ Type C นะครับ ด้านล่างอีกสองตำแหน่งด้วยนะครับ นี่นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าด้านหลังสองข้างหน้าอีกสามเนี่ยโอ้ห้าตำแหน่งแล้วนะที่ชาร์จแบตนะครับ ส่วนตัวนี้ครับก็จะมีที่ใส่ของด้านหลังตรงนี้ด้วยฝั่งคนนั่งด้านข้างคนขับนะครับ ที่พักแขนเออเมื่อกี้ปักได้ลองพักแบบไม่รู้ตัวนะ คือแบบพอมีปุ๊บเนี่ยเราพักแขนเนี่ยรู้สึกสบายรู้สึกแบบเออไม่เมื่อยดีอะนะครับ แล้วก็อยู่ในระดับที่ไม่ไม่สูงจนเกินไป แล้วก็ไม่เตี้ยจนเกินไปนะครับ ค่อนข้างดีมากเลย แล้วก็ seat belt เนี่ยนะครับ มีทุกตำแหน่งเลยนะฮะแล้วก็สามารถที่จะวาง car seat ได้ด้วยนะครับผม ได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะนั่งได้แหละนั่งนั่งได้แบบไม่อึดอัดเลยนะสำหรับเจ้าตัว Yaris Cross นี่นะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยบอกเลยว่า โอ้หลังคาเหลือประมาณสักเนี่ยวัดดูนะเนี่ยประมาณเกือบ น่าจะมีสิบเซนได้นะครับไม่อึดอัดเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Yaris Cross เวลาเรานั่งด้านหลังแล้วนะครับผม โอ้กว้างมากๆมาพูดถึงระบบความปลอดภัยของเขานิดนึงแล้วกันนะครับ Yaris Cross เนี่ยนะครับความปลอดภัยของเขาเนี่ยมีทั้งระบบ เอ บี เอส นะครับ บี เอ เสริมแรงเบรกนะครับกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับระบบช่วยการทรงตัว วี เอส ซี ป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี นะครับแล้วก็ มีระบบ เอช เอ ที ไม่ให้รถไหลเนี่ยเวลาขึ้นทางลาดชันด้วยนะฮะ โครงสร้างนิรภัย จี โอ เอ นะครับ Airbag หก ตำแหน่งรอบคันเลยนะครับแล้วก็มีระบบ Toyota Safety Sense ด้วยระบบ บี เอส เอ็ม อาร์ ซี ที เอ นะครับ โอ้โหมาครบเลยนะฮะ แล้วก็มีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินอย่างเช่น T-Connect Telematic ด้วยนะครับ ที่มีมาให้ทุกรุ่นของ Toyota รุ่นใหม่นี้แล้วนะครับในราคา แปดแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันหน่อยนะครับว่าเวลาเราพับเก็บของเนี่ยความกว้างเป็นยังไงบ้างนะวิธีเปิดด้านหลังนะครับก็สามารถที่จะเปิดได้เลยนะครับมีจะมีตัวกดตัวอยู่นี้นะครับเปิดแล้วกดดึงขึ้นมาปุ๊บนะครับ ตัวนี้ก็จะมีส่วนของตัว ที่ปิดตัวนี้นะฮะเอาไว้ให้เราเนี่ยปิดเวลาเรามีของด้านหน้านี้นะครับด้านล่างนี้ ว่า ไม่ให้คนอื่นเนี่ยมองเข้ามาเห็นนะครับ คือบางทีเนี่ยมักจะบอกว่าตรงนี้สำคัญนะบางทีเวลาคนเราไปจอดในที่เปลี่ยวๆเนี่ยคนชะเง้อมามองเนี่ย บางทีเราวางของมีค่าไว้นะครับ เราอาจจะโดนทุบกระจกได้นะตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะถอดได้นะครับแค่จับตรงนี้นะฮะแล้วก็ดึงแค่นี้เองครับถอดได้แล้ว นี่ครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะฮะ ใส่ก็เช่นกันครับสามารถที่จะใส่ก็คือเอาไปวางที่ตำแหน่งนะครับกดนะครับด้านใดด้านหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะใส่ได้แล้วเหมือนกันนะครับผม ทีนี้นะครับก็จะพามาดูในส่วนตัวความกว้างนะครับเวลาเราพับเบาะนะฮะ จะเอานี้ออกก่อนนะครับเพื่อเพิ่มขนาดให้กว้างนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัว ผ้ายางนะครับ มาให้กับรถเลยนะฮะนี่บอกเลยนะครับ วิธีพับเบาะนะครับแถวสองเนี่ยนะครับก็นี่ครับเราแค่จับตรงนี้เองนะฮะแล้วก็ดันขึ้น แล้วก็ดันเข้าไป ง่ายไหม ทางด้านซ้ายก็เช่นกันครับแล้วก็ดันออกไป นี่ครับแค่นี้เองนะฮะ โอ้กว้างขึ้นเยอะเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวถาดตัวนี้นะครับเห็นร่องตัวนี้ไหมครับสามารถที่จะปรับระดับตัวนี้เนี่ยนะครับให้ขึ้นมาตรงนี้ได้เพื่อที่จะให้ตรงนี้เนี่ยมีความใกล้เคียงของระดับความชันเท่าๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับ นี่ครับ ปรับเรียบร้อยแล้วนะฮะจากเมื่อกี้นะครับ ที่ยังไม่ได้ปรับนะฮะต้องบอกเลยว่า เวลามีเรามีเด็กเล็ก ๆ หรือว่ามีของนะครับ ที่แบบต้องการความกว้างนะครับ ความยาวเนี่ย ก็สามารถที่จะวางได้อย่างสบายๆหรือว่าลูกเรานะครับเล็กๆนะครับ สามารถที่จะนอนได้เช่นกันนะครับผม อ๋อดีมากเลยนะตัวนี้ แล้วใต้นี้นะครับ ก็จะมีส่วนของตัวช่องนะครับ เอาไว้วางของที่กว้างมากๆเลยนะฮะแล้วก็จะมีชุดเติมยางอัตโนมัติ แล้วก็แม่แรงชุดถอดล้อตรงนี้ด้วย นะครับผม โอเคเนี่ยสามารถใช้มือเดียวได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษนะครับ สามารถทำเองได้นะครับ ง่ายมากๆเลยนะฮะ เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Yaris Cross นะฮะรุ่น หนึ่งจุดห้า Premium คันนี้นะครับ บอกเลยว่า โอ้โห เรื่องความปลอดภัยเนี่ยคุ้มค่าจริงๆนะฮะกับราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ มีอะไรบ้างมาทวนกันอีกทีหนึ่งดีกว่านะฮะ ระบบ Toyota Safety Sense ครับผม เตือนก่อนการชน เตือนนอกเลนนะครับ Auto High Beam นะครับ แล้วก็มี Dynamic Radar Cruise Control แบบ Full Speed ด้วย โอ้โห เจ๋งมาก ๆ เลยนะฮะ ไฟหน้า Projector แอล อี ดี พร้อมไปทำ Running Light นะครับผม ไฟตัดหมอกนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับ กล้องมองหลังนะครับ ระบบ บี เอส เอ็ม อาร์ ซี ที เอ นะครับผม ระบบความปลอดภัย เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ วี เอส ซี ที อาร์ ซี เอช เอ ซี นะครับ Airbag หก ตำแหน่งนะครับ จอนะครับขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะฮะ มีสำหรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ มีระบบ T-Connect Telematics ด้วยนะครับ อ่าเรียกว่าระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนั่นเองนะฮะ เบาะภายในนะครับ เบาะหนังนะครับ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับผม แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ แล้วก็ที่สำคัญคือความประหยัดครับ เคลมไว้ว่า ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร กับเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ รุ่นนี้นะฮะ การ warranty นะครับ รถยนต์เนี่ย ห้า ปีแสนห้าหมื่นนะครับ ต่อประกัน ซี ซี เอฟ อาร์ ด้วยนะครับ อย่าลืมนะ แอดใน T-Connect นะครับ สอง นะฮะ แบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ รับประกันให้ สิบ ปีนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ใต้คนนั่งด้านหลังนะครับ รับประกันให้ สิบ ปี ไม่จำกัดระยะทางเลยนะครับ พร้อมกับอินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับ ห้า ปี นะครับ ไม่จำกัดระยะทางเหมือนกันนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะฮะ สอบถามปลั๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ สอง แปด สอง เก้า นะครับ โอ้โห สวยมากเลยนะฮะ ยังมีอีกเยอะเลยครับ ที่ผมไม่ได้พูดถึงไปนะครับ แต่บอกเลยว่ารถคันนี้นะฮะในราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ สวัสดีครับ